สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมในช่อง WTG ครับคลิปนี้ก็คือจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ Viking ซีซั่นที่ 1 แล้วนะครับเป็นสรุปเนื้อเรื่องของตอนที่ 7 ถึงตอนที่ 9 ก่อนจะไปชมก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ได้แล้วกันนะครับ ราชาเอเลอร์เรียกตัวลอร์ดอาเทวูฟที่เป็นน้องชายของเขาให้มาหาลอร์ดอาเทวูฟเป็นแม่ทัพเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากราชาเอเลอร์ต้องการให้อาเทวูฟเป็นแม่ทัพนำทหารไปจัดการกับพวกไวกิ้งคือไปแทนคนเก่าที่เพิ่งโดนงูกัดตายไปนะครับพวกขุนนางกล่าวสรรเสริญลอร์ดอาเทวูฟถึงวีรกรรมมากมายที่เขาเล่ากัน ซึ่งอาเทวูฟก็กล่าวตอบอย่างถ่อมตัวว่าเรื่องพวกนั้นล้วนเป็นการเสริมแต่งของเหล่านักกวี ทางด้านแลกนาและชาวไวกิ้งเนี่ยก็ขึ้นฝั่งห่างจากเมืองของราชาเอเลอร์ไปไม่ไกลมากนะครับเดินทางประมาณ 1-2 วันและเมื่อบุกลึกเข้ามาในแดนของศัตรูขนาดนี้แลกนาจึงสั่งให้ชาวไวกิ้งตั้งค่ายล้อมรั้วป้องกันอย่างดีลอร์ดอาเทวูฟก็นำทหารเดินทางมาถึงและเขาก็ได้เห็นพวกไวกิ้งตั้งค่ายเหมือนจะอยู่ยาวกัน ซึ่งเขาเองก็คิดไม่ถึงนะครับเพราะเขาคิดว่าพวกนี้เนี่ยจะแค่มาปล้นแล้วก็กลับพลทหารบอกลอร์ดอาเทวูฟว่าเราควรจะบุกโจมตีเลยแต่ลอร์ดอาเทวูฟบอกว่าตอนนี้พวกไวกิ้งอยู่ในที่มั่นฝืนโจมตีฝั่งเราจะเสียหายหนักพวกเราต้องคิดให้เหนือกว่าศัตรูเขามีแผนจะล่อพวกไวกิ้งออกมาแล้วค่อยดักโจมตีซึ่งทหารก็ยังไม่เชื่อลอร์ดนะครับเถียงว่ายิ่งนานพวกมันจะยิ่งมั่นคงเราควรจะรีบไล่มันออกไปให้พ้นแผ่นดินลอร์ดอาเทวูฟตะคอกใส่ทหารบอกว่าเขาคือนักรบชำนาญศึกมากประสบการณ์ทหารอ่อนประสบการณ์อย่างพวกเจ้าจะรู้อะไรทหารก็ไม่กล้าเถียงต่อนะครับตั้งค่ายลงตามคำสั่งของลอร์ดอาเทวูฟซึ่งทางฝั่งแลกนาเองเนี่ยจริงๆก็ยังตั้งค่ายไม่เสร็จดีนะครับและพวกเขาก็ได้เห็นทหารของนอร์ทัมเบียยกทัพมาแล้วลอโลบอกแลกนาว่าเราควรจะบุกโจมตีพวกมันก่อนแต่แลกนาก็บอกว่าการฝืนโจมตีตรงๆจะทำให้ฝั่งเราตายเกินครึ่งโดยไม่จำเป็นและตัวเขาก็มีแผนอยู่ในใจแล้วแล้วในคืนนั้นแลกนาก็นำไวกิ้งเดินย่องเข้าค่ายของทหารนอร์ทัมเบียครับพลทหารนอนใส่เกราะเตรียมพร้อมเต็มที่แต่ว่าค่ายทหารไม่มีเวรยามไม่มีรั้วรอบไวกิ้งเดินเข้าค่ายแบบง่ายๆเลยไวกิ้งฆ่าทหารที่กำลังนอนหลับก็ตายกันแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับและพวกไวกิ้งก็เริ่มเผาค่าย ทหารที่กำลังหลับโดนไฟคลอกตายมากมายที่เหลือรู้ตัวรีบวิ่งไปบอกลอร์ดอาเทวูฟลอร์ดอาเทวูฟเองก็รู้ตัวแล้วนะครับว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นแต่เขาไม่สนใจทหารที่มาเรียกเขาถือดาบคุกเข่าสวดมนต์ต่อพระเจ้าขอพรให้มีชัยเหนือศัตรูทหารข้างนอกโดนฆ่าตายมากมายและเมื่อลอร์ดอาเทวูฟสวดมนต์เสร็จและลุกขึ้นพร้อมต่อสู้โฟกิที่อยู่ด้านนอกก็ตัดเชือกเต็นท์ทำให้เต็นท์หล่นลงมาทับลอร์ดอาเทวูฟอุตส่าห์ปูเรื่องมาซะดีเลยนะครับสุดท้ายแพ้โดยไม่ได้สู้อะไรเลยไวกิ้งชนะแบบเบ็ดเสร็จจับลอร์ดอาเทวูฟและก็ทหารได้อีกหลายคนแลกนาถามอาเทวูฟว่าเป็นใครอาเทวูฟบอกว่าเขาคือน้องชายของราชาเอเลอร์แลกนาก็แซวนิดหน่อยนะครับว่าทำไมราชาถึงส่งน้องชายมารบแทนโฟกิและลอลโลตะโกนเรียกแลกนาให้ไปดูว่าเหล็กของพวกนี้มันดีกว่าของชาวไวกิ้งมากลอลโลลองใช้ดาบของทหารฟันไม้ซึ่งก็สามารถฟันขาดได้อย่างง่ายดายและพวกเขาก็ได้ม้าของฝั่งศัตรูมาหลายสิบตัวแลกนาพาตัวลอร์ดอาเทวูฟเดินผ่านพ่อเฒ่าท็อกซิกพ่อเฒ่าก็นั่งเศร้าอยู่เพราะว่ารอบนี้เขาก็ยังไม่ได้ตายเหมือนเดิมข่าวการพ่ายแพ้ของลอร์ดอาเทวูฟไปถึงหูของราชาเอเลอร์ราชาคิดว่าน้องชายโดนฆ่าตายไปแล้วเขาเสียใจและก็โกรธแค้นมากขุนนางในราชสำนักเสียงแตกไปหลายฝ่ายมีคนบอกว่าพวกนี้คือปีศาจที่พระเจ้าส่งมาเพื่อกวาดล้างคนบาปอย่างพวกเราพวกเราไม่มีทางชนะพวกมันได้ มีคนแย้งว่าพวกนี้ไม่ใช่ปีศาจที่พระเจ้าส่งมา แต่ว่าเป็นปีศาจชั่วร้ายที่ถูกส่งมาโดยซาตาน พวกเราต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด แต่ก็มีคนเสนอนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้พวกนี้มันก็คนธรรมดานี่แหละ และสาเหตุที่พวกมันมากันก็เพราะต้องการทรัพย์สิน พวกเราก็แค่จ่ายเงินให้พวกมัน แล้วก็บอกให้พวกมันกลับไป แล้วขุนนางทั้งหมดก็ทะเลาะกันล้งเล้งเสียงดัง ราชาเอเลอร์แสนรำคาญ จึงเดินออกจากท้องพระโรงไป ราชาไปนั่งสวดมนต์ขอให้พระเจ้าช่วยจัดการศัตรูพวกนี้ที แล้วก็มีคนมาแจ้งกับราชาครับว่าพวกไวกิ้งกำลังขี่ม้ามา ซึ่งก็เป็นแลกนาและเพื่อนๆขี่ม้าพาลอร์ดอาเทวูฟที่ถูกมัดมาด้วย และพอได้เห็นว่าน้องชายยังไม่ตาย ราชาเอเลอร์จึงส่งทหารไปบอกกับแลกนาว่าราชาต้องการจะขอเชิญแลกนามาเจรจา แล้วก็ถามว่าต้องการอะไรเพื่อแลกตัวกับน้องชายคืน แลกนายิ้ม ซึ่งก็ยิ้มกวนตีนเฉยๆนะครับไม่ตอบอะไร แล้วเขากับเพื่อนๆก็ขี่ม้าพาลอร์ดอาเทวูฟกลับไป พวกเพื่อนๆของแลกนาเนี่ยก็เตือนแลกนานะครับว่ามันเป็นกับดัก แต่แลกนาก็บอกว่าเขาจะเข้าวังไปตามคำเชิญ เขาต้องการรู้จักผู้นำของดินแดนแห่งนี้ และพวกเราก็มีตัวน้องชายของราชาอยู่ ราชาไม่กล้าทำอะไรพวกเราแน่ แลกนาให้คนคุมตัวลอร์ดอาเทวูฟไว้ที่ค่าย และเขาก็พาไวกิ้งไม่กี่คนเข้าวังไปตามคำเชิญของราชา แลกนาและพวกเดินเข้าท้องพระโรง ซึ่งภาพที่ได้เห็นเนี่ยก็ทำให้พวกเขาตกตะลึงพรึงเพริดมากนะครับ เพราะว่าในท้องพระโรงเนี่ยมีทรัพย์สินมากมาย ขนาดพรมที่พื้นก็ยังมีลวดลายสวยงาม ราชาเอเลอร์กล่าวให้การต้อนรับผู้มาเยือนแบบไม่เต็มใจ แล้วก็เชิญให้ไวกิ้งไปทานอาหารกันก่อนแล้วค่อยทำการเจรจา พวกไวกิ้งได้รับการจัดให้นั่งร่วมโต๊ะกับครอบครัวของขุนนาง และเมื่ออาหารถูกยกมาเสิร์ฟ พวกไวกิ้งก็หยิบกินกันอย่างอร่อยท่ามกลางสายตารังเกียจของคนในห้อง แล้วบาทหลวงก็กล่าวนำสวด ชาวนอร์ทัมเบรียสวดมนต์ก่อนทานอาหารครับ มีการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า พวกไวกิ้งได้เห็นก็นั่งงงกันเลยครับ บอกว่าคนพวกนี้มันช่างแปลกจริงๆ แล้วชาวไวกิ้งก็เอาจานกระเบื้องมาทุบเล่นกันอย่างสนุกสนาน แลกนาก็ว่าทุกคนนะครับ เขาเนี่ยอุตส่าห์นั่งเก๊กหน้ามาตั้งนาน ทุกคนก็มาทำให้เขาหลุดขำจนได้ แล้วแลกนาก็บอกกับราชาว่าเขาต้องการจะคุยละ ราชาถามแลกนาว่าต้องการอะไรเพื่อให้ปล่อยตัวน้องชายของเขา แลกนาเรียกเงินและทองหนักรวมกัน 2,000 ปอนด์ ถ้าตีเป็นหน่วยบ้านเราก็ประมาณ 900 กิโลกรัมนะครับ ทองโลนึงก็ 2 ล้านบาทก็คูณกันเข้าไปฮะ ราชาได้ยินก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับ เพราะว่าจำนวนนี้เนี่ยมันมหาศาลมาก แลกนาคิดว่าได้ยินไม่ชัด ก็เลยตะโกนบอกให้ทุกคนได้ยิน และเขาก็บอกว่าราคานี้เนี่ยมันก็เหมาะสมแล้วสำหรับน้องชายของราชา ราชาเอเลอร์บอกว่าขอตัวคนคืนก่อนแล้วเขาจะให้ แลกนาตอบว่าไม่ ของแลกคนเท่านั้น ราชาจึงตอบตกลงครับ แต่ว่าทรัพย์สินมากมายขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลา ราชาเอเลอร์ขอให้แลกนาสัญญาว่าระหว่างที่เขารวบรวมของอยู่ แลกนาและพวกจะต้องอยู่แต่ในค่ายและห้ามออกปล้นชาวบ้านเด็ดขาด แลกนาก็ตอบตกลงครับ และราชาเนี่ยก็มีคำขอข้อแม้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีชาวไวกิ้งหนึ่งคนเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ ราชาต้องการให้การเจรจาเป็นการกระทำระหว่างชาวคริสต์ด้วยกัน ข้อนี้แลกนานิ่งเงียบไม่ตอบ คนอื่นได้ฟังก็ยังไม่มีใครตอบตกลงนะฮะ แต่ว่าลอโลที่นั่งคิดอยู่ก็ลุกขึ้นมา บอกว่าเขาจะขอเปลี่ยนเป็นคริสเตียนเองแลกนาได้ฟังก็นั่งเงียบไม่พูดอะไร ซึ่งในระหว่างนี้ที่เมืองคัตเทกัดบ้านของแลกนาและกระทาก็ทำหน้าที่ดูแลแทนอยู่นะครับ เธอทำหน้าที่ตัดสินคดีความ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยต่างๆ ก็คือเป็นรักษาการแทนเออนั่นแหละครับ แล้วในวันหนึ่งซิกกี้เมียของเออคนก่อนก็มาขอพบลาเกอธาลาเกอธาต้อนรับอย่างดีแล้วก็เชิญให้นั่ง บียอนได้เห็นก็ไม่พอใจแล้วก็จะไล่ซิกกี้ไปนะครับ เขาบอกกับแม่ว่านี่คือเมียของคนที่คิดจะฆ่าพ่อ แล้วก็ท่าบอกกับบียอนลูกชาย ว่าหากวันประลองผลออกมาตรงกันข้าม แม่เองนี่แหละที่จะต้องเป็นคนไปอยู่แทนที่ซิกกี้ในตอนนี้ เธอถามลูกชายว่าอยากให้ปฏิบัติกับแม่อย่างไร บียอนจึงเข้าใจแล้วก็เชิญให้ซิกกี้นั่ง ซิกกี้มาขอทำงานเป็นสาวรับใช้ของลาเกธาครับ ตอนแรกลาเกธาก็ไม่รับนะครับ เพราะว่าซิกกี้เนี่ยเคยเป็นถึงเมียของเอิร์ล แต่ว่าอเทสแตนก็บอกถึงข้อดีของการเป็นข้ารับใช้ เหมือนตอนที่เขาเป็นพระรับใช้หลวงพ่อที่โบสถ์ มันทำให้จิตใจของเขาสงบได้ ที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องของตัวเอง ลาเกธาพอได้ฟังแล้ว เธอจึงรับซิกกี้และก็ทีรีลูกสาวเนี่ยให้มาทำงานด้วยกัน แต่ว่าเธอก็บอกนะฮะว่าเธอจะไม่ทำกับซิกกี้เหมือนเป็นข้ารับใช้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ซิกกี้ซาบซึ้งใจมาก ตัดภาพกลับไปที่เกาะอังกฤษก็มีพิธีเปลี่ยนศาสนาของลอนโล ซึ่งลอนโลเนี่ยก็ฟังไม่ออกแล้วนะครับ ยืนฮาไปเรื่อยนะฮะว่ามันทำอะไรของมัน ลอนโลโดนจับกดน้ำล้างบาป พวกไวกิ้งคนอื่นเนี่ยก็ขำกันครับ บาทหลวงประกาศว่าตอนนี้ลอนโลกลายเป็นคริสเตียนแล้ว แล้วก็มีชื่อใหม่ว่าลอบ ราชาเอเลอร์และชาวนอร์ทัมเบียคุกเข่า แลกนาได้เห็นก็เลยพาคนของเขาคุกเข่าตามครับ ซึ่งไวกิ้งทุกคนเนี่ยก็คุกเข่าตามแบบงงๆ ยกเว้นคนเดียวที่แสดงออกว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ก็คือโฟกิครับ แลกนาและเพื่อนๆกลับไปที่ค่ายกัน และในระหว่างที่ลอนโลนั่งคุยเฮฮากับคนอื่น โฟกิก็เดินเข้ามาด่า แล้วก็เรียกลอนโลอย่างประชดด้วยชื่อใหม่ว่าลอบ โฟกิด่าลอนโลว่าลอนโลละทิ้งเทพของชาวเรา ลอนโลจะทำให้เทพเจ้าพิโรธ ลอนโลก็พยายามจะอธิบายนะครับว่าโฟกิซีเรียสเกินไป เขาเองก็รับไปงั้นแหละ ฟังไม่ออกด้วยซ้ำว่าพวกพระเนี่ยมันพูดอะไร แต่ว่าโฟกิก็ไม่ยอมฟังครับ ทั้งสองคนก็ทะเลาะกันหนักเตรียมจะใส่กันละ แต่ก็มีคนมาแจ้งก่อนนะครับว่าราชาเอเลอร์ส่งของมาให้แล้ว พวกไวกิ้งก็เลยวิ่งไปดูที่หน้าค่าย พวกเขาเห็นรถม้าบรรทุกหีบมากมายมาส่ง ทหารทิ้งรถม้าไว้แล้วก็รีบวิ่งหนีกันไป แลกนาให้คนออกไปดู และพอพวกเขาเปิดหีบดูเนี่ยก็เจอว่าหีบว่างเปล่า ราชาเอเลอร์หลอกพวกเขา แล้วก็มีทหารขี่ม้าจำนวนมากโผล่ออกมาจากแนวป่าบุกโจมตีพวกไวกิ้ง ไวกิ้งคนที่ออกไปเปิดหีบโดนฆ่าตาย ทางฝั่งไวกิ้งพร้อมรบทันที ทุกคนหยิบขวานหยิบโล่ตั้งแถวสามเหลี่ยมพร้อมรบ ทหารขี่ม้าจะบุกเข้าประตูค่าย แลกนาก็ให้คนดึงไม้แหลมที่ซ่อนไว้ขึ้นมาขวางประตู ทหารม้าเจอไม้แหลมขวางบุกต่อไม่ได้ ต้องถอยกลับไปตั้งทัพใหม่ แลกนาสั่งลดไม้แหลม แล้วไวกิ้งในค่ายก็บุกออกโจมตี ไวกิ้งบุกโจมตีอย่างบ้าคลั่งไล่ฆ่าทหารของนอร์ทัมเบีย ซึ่งฝั่งไวกิ้งเองเนี่ยก็ตายไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ ผู้เฒ่าท็อกสติกที่ไล่ฆ่าศัตรูอยู่โดนฟันจากด้านหลัง แลกนาเห็นรีบวิ่งเข้าไปช่วย แลกนาฆ่าทหารตาย แต่แผลของพ่อเฒ่าก็หนักเกินไป ยังไงก็ไม่รอด แลกนาก้มลงยิ้มส่งพ่อเฒ่า พ่อเฒ่ากล่าวคำว่าวันฮาลาก่อนตาย แล้วเขาก็จากไปด้วยรอยยิ้ม ทหารนอร์ทัมเบียพ่ายแพ้โดนฆ่าตายไปมากมาย ที่ยังรอดชีวิตอยู่ก็วิ่งหนีกลับไปทั้งหมดลอนโลไล่ฆ่าคนที่ยังรอดชีวิตฆ่าทหารไปอีกหลายคน แล้วลอนโลก็ตะโกนถามโฟกิว่าเขาฆ่าชาวคริสต์มากมายขนาดนี้ให้ดูแล้ว จะเชื่อใจเขาได้หรือยังโฟกิยืนยิ้มแล้วก็ไม่ตอบอะไรครับแลกนาเดินไปหาลอร์ดอาเทวูฟที่โดนจับตัวเอาไว้แลกนาบอกว่าดูเหมือนราชาจะไม่สนใจว่าน้องชายจะอยู่หรือจะตายลอร์ดอาเทวูฟบอกว่าขอโอกาสให้เขา เขาสามารถไปพูดให้พี่ชายยอมจ่ายให้ได้แลกนาก็ยิ้มตอบว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีขวาน แลกนาฆ่าลอร์ดอาเทวูฟแล้วก็จับศพมัดกับม้าส่งวิ่งกลับไปหาราชาเอเลอร์ราชาที่กองทัพโดนทำลายหมดแล้วไม่มีอะไรจะไปต่อสู้อีกจึงต้องยอมจ่ายให้เป็นจำนวนเงินตามที่แลกนาขอแลกนาและไวกิ้งขนสมบัติมากมายเดินทางกลับอย่างผู้ชนะส่วนราชาเอเลอร์ก็ขอสาบานว่าเขาจะแก้แค้นแลกนาให้ได้และในระหว่างที่แลกนาประสบความสำเร็จอยู่ที่อังกฤษลาเกอธาก็แท้งลูกครับเมื่อแลกนาเดินทางกลับมาถึงบ้านและได้รู้ข่าวว่าเสียลูกไปก็เสียใจเป็นอย่างมากแลกนาคิดว่าสาเหตุเป็นเพราะเทพเจ้าพิโรธแลกนาจึงไปทำพิธีบวงสรวงให้กับเหล่าเทพเจ้าและเขาก็บอกให้เทสแตนตามเขาไปด้วย เทสแตนที่ต้องตามแลกนาไปด้วยเนี่ยก็เตรียมพร้อมออกเดินทางนะครับเขาไปเปิดดูพระคัมภีร์เก่าที่เขาเก็บเอาไว้แต่ไม่ได้เปิดดูมานานแล้วซึ่งตอนนี้พระคัมภีร์ศาสนาคริสต์ของเขาเนี่ยก็โดนปลวกกินไปแล้วครับแลกนาและครอบครัวพร้อมผู้ติดตามจำนวนมากเดินทางไปยังวิหารอุปซาลาที่อยู่บนเขา ที่นี่ถูกดูแลโดยนักบวชของชาวไวกิ้งนักบวชกล่าวสรรเสริญพระเจ้าและทำพิธีให้พรสาดเลือดใส่หน้าแลกนาและครอบครัวซึ่งอเทสแตนเนี่ยก็มายืนรับพรอยู่ด้วยนะครับนักบวชเห็นอเทสแตนที่เป็นบาทหลวงมายืนรับพรแบบนี้ก็อึ้งไปนิดนึงนะฮะแต่เขาก็ทำพิธีให้พรต่อแล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไปสักการะรูปสลักไม้ของเทพเจ้าลาเกอธาไปขอพรจากรูปสลักของเทพเฟรเทพแห่งแสงอาทิตย์และก็อากาศดีเธอบอกเทพเจ้าว่าเธอยอมแลกทุกอย่างขอให้เธอได้ตั้งท้องลูกของแลกนาอีกครั้ง ส่วนแลกนาก็ไปขอพรกับเทพโอดินขอได้โปรดรับเครื่องสังเวยที่เขาจะมอบให้และก็บันดาลให้เขาได้มีลูกชายมากมายให้มันเป็นไปตามคำทำนายที่มีต่อเขาและเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้ว่าจะเป็นหญิงคนไหนก็ได้ที่จะมากำเนิดลูกชายให้กับเขา แล้วก็มีงานเลี้ยงฉลองสนุกสนานกันของชาวไวกิ้งครับพวกเขาเชื่อว่าเทพเจ้าลงมาร่วมฉลองแล้วก็เดินอยู่ท่ามกลางพวกเขาพวกเขาสัมผัสได้แม้จะมองไม่เห็น แล้วก็มีการจัดเตรียมเครื่องสังเวยครับอเทสแตนเดินสำรวจก็เห็นว่ามีคอกที่มีสัตว์มากมายหลายประเภทวัวแพะแกะหมูและแต่ละคอกเนี่ยก็มีสัตว์อย่างละ9ตัวแต่ก็มีคอกหนึ่งที่ว่างอยู่แลกนาบอกกับอเทสแตนว่าคอกนี้คือคอกของมนุษย์ซึ่งอเทสแตนเนี่ยก็สงสัยแต่แรกนะครับว่าจะพาเขามาด้วยทำไมและพอได้เจอแบบนี้เขาก็ตกใจเดินหนีแต่ก็ไม่รู้จะหนีไปไหนครับอเทสแตนเดินไปเจอเพื่อนๆของแลกนานั่งล้อมวงกินเห็ดเมากันอยู่ผู้เพื่อนๆแลกนาเนี่ยก็ตะโกนเรียกอเทสแตนให้ไปร่วมสังสรรค์ด้วยอเทสแตนกินเห็ดเมาดื่มเหล้าแล้วก็ร่วมสังสรรค์กับชาวไวกิ้งแลกนาไม่ได้ไปร่วมกับเพื่อนๆนะครับเขาแยกมาอยู่กับลากาธาและก็ลูกๆลากาธาบอกกับแลกนาว่ามีข่าวลือว่าราชาฮอลิกแห่งเดนมาร์กจะเดินทางมาร่วมงานนี้ด้วยแลกนาบอกว่าไม่ใช่ข่าวลือเขาเป็นคนเชิญราชาฮอลิกมาเองเพราะว่าแลกนาต้องการคุยกับราชาส่วนอเทสแตนได้กินเห็ดเมาเป็นครั้งแรกก็เมาปลิ้นเลยครับเขาเดินเมาไปทั่วงานแล้วก็ได้เห็นไวกิ้งมากมายสนุกกันอย่างสุดเหวี่ยงทั้งร้องเพลงเต้นรำแล้วก็จับคู่โจ๊ะพลึมๆกันไปทั่ว อาเทสแตนเมาจนยืนต่อไม่ไหวแล้วก็ล้มลงลีฟเพื่อนสนิทของแลกนาเดินมาเจอแล้วก็บอกกับอาเทสแตนว่าการเดินทางของเจ้าเพิ่งเริ่มลีฟพยุงตัวอาเทสแตนให้ลุกขึ้นอาเทสแตนบอกกับลีฟว่าถ้าปล่อยเขาเนี่ยเขาล้มแน่ลีฟบอกว่าเทพเจ้าจะคอยพยุงเจ้าไว้และเขาก็ปล่อยครับซึ่งอาเทสแตนเนี่ยก็สามารถยืนได้จริงๆไม่ล้มนะฮะทำให้อาเทสแตนเนี่ยแปลกใจเป็นอย่างมาก แล้วเช้าวันใหม่ก็มาถึงครับเหล่าไวกิ้งนอนหลับกันหลังจากที่เลี้ยงฉลองกันมาทั้งคืนมีชายอุ้มไก่พร้อมผู้ติดตามขึ้นมาที่วิหารชายอุ้มไก่เดินเข้าไปในวิหารที่นักบวชนอนหลับกันอยู่แล้วเขาก็โยนไก่ใส่แล้วก็ไล่เตะปลุกนักบวชครับนักบวชตกใจร้องโวยวายชายอุ้มไก่หัวเราะชอบใจนักบวชโกรธมากเอาไม้ไล่ตีชายอุ้มไก่แล้วคนติดตามของชายอุ้มไก่ก็สั่งให้นักบวชหยุดแล้วก็บอกว่านี่คือราชาฮอลิกราชาแห่งเดนมาร์กคือเป็นราชาแต่ว่าก็เล่นบ้าเล่นบออะไรก็ไม่รู้นะครับส่วนทางด้านนอกอารามอเทสแตนที่ตื่นแล้วก็เห็นว่าตอนนี้ที่คอกสำหรับมนุษย์เนี่ยมีชายใส่ชุดขาวมายืนรออยู่บางคนกอดลาภรรยาและเมื่อเขาลองนับดูก็เห็นว่ามีชายใส่ชุดขาวอยู่8คนแล้วแลกนาก็เดินมาเรียกอเทสแตนบอกให้ตามเขาไปครับแลกนาพาอเทสแตนไปพบราชาฮอลิกราชากอดทักทายแลกนาแล้วก็กล่าวชมแลกนาถึงความสำเร็จมากมายโดยเฉพาะเรื่องไปตะวันตกครั้งล่าสุด ราชาเชิญแลกนาให้นั่งแลกนาเองก็พูดกล่าวชื่นชมเรื่องของราชาในอดีตราชาฮอลิกโดนยึดอำนาจโดยน้องชายของพ่อเขาครับพวกอาของเขาฆ่าพ่อแม่พี่น้องของราชาฮอลิกทั้งหมดและสุดท้ายราชาฮอลิกก็สามารถทวงบัลลังก์กลับคืนมาได้และก็ฆ่าอาของเขาทั้ง6คนและนอกจากนี้แลกนาก็ยังบอกว่าประชาชนต่างชื่นชมในการปกครองอย่างยุติธรรมของราชาฮอลิกซึ่งสาเหตุที่เขาเชิญราชามาในวันนี้ก็เพราะแลกนาต้องการถวายความภักดีขอเป็นข้ารับใช้ราชาราชาฮอลิกยอมรับด้วยความยินดีและเขาก็ถามแลกนาว่าแลกนาต้องการสิ่งใดเป็นการตอบแทนแลกนาบอกว่าเขาต้องการให้ราชาช่วยส่งกำลังคนที่มากกว่านี้ไปตะวันตกกับเขาด้วยแลกนาบอกว่าเขาไม่ต้องการแค่ปล้นสะดมเหมือนที่ผ่านมาแต่ว่าเขาต้องการสำรวจดินแดนตะวันตกราชาฮอลิกได้ฟังก็ตื่นเต้นที่รู้ว่ายังมีดินแดนอีกมากมายทางตะวันตกแล้วแลกนาก็เรียกอเทสแตนให้เข้ามาหาแล้วก็บอกกับราชาว่าชายผู้นี้เคยเห็นมันมาแล้วซึ่งอเทสแตนก็เล่าเรื่องที่สมัยเขายังเป็นพระนะครับเดินทางไปเผยแพร่ศาสนาหลายที่ให้กับราชาฟังราชาฮอลิกฟังอย่างตั้งใจและเขาก็ถามอเทสแตนว่ายังเป็นคริสเตียนอยู่หรือไม่อเทสแตนตอบว่าไม่ได้เป็นแล้วราชาฮอลิกลุกขึ้นแล้วก็บอกแลกนาว่าเขาตกลงเขาบอกว่าเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งที่จะมีกวีเล่าเรื่องของเขาที่ร่วมกับแลกนาบุกเบิกแผ่นดินทางตะวันตก ตัดภาพมาทางลอนโลที่มานั่งอยู่ในบ้านกับซิกกี้เมื่อคืนลอนโลเนี่ยก็ไปโจ๊ะพรึมๆกับผู้หญิงมามากมายนะครับซิกกี้ก็ไม่พอใจในเรื่องนี้นะฮะเธอหึงลอนโลนั่นแหละครับลอนโลบอกซิกกี้ว่าอยากให้ซิกกี้จำเอาไว้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้และเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนเพราะใครทั้งนั้นลอนโลเตือนซิกกี้ว่าถ้าไปจากเขาแล้ววันหนึ่งเขากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาซิกกี้จะเสียดายทีหลังซิกกี้ก็ถามลอนโลว่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้จริงเหรอเพราะว่าตอนนี้แลกนาเชิญราชาฮอลิกมาและกำลังคุยกันเป็นการส่วนตัวแต่ว่าแลกนากลับไม่บอกเรื่องนี้กับลอนโล และลอนโลเองก็เอาแต่เมาปลิ้นจนไม่สนใจอะไรเลย ต้องให้เธอเอาเรื่องนี้มาบอกซิกกี้บอกลอนโลว่าหากลอนโลต้องการจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆลอนโลก็ต้องการซิกกี้มากกว่าที่ลอนโลคิด ซึ่งทางด้านแลกนาและราชาฮอลิกเนี่ยก็แยกกันไปคุยเป็นการส่วนตัวต่อนะครับราชาฮอลิกบอกกับแลกนาว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีเรื่องอยากให้แลกนาช่วย ตอนนี้ยาวบอกผู้นำแห่งเขตกอตแลนด์ในประเทศสวีเดนกำลังมีปัญหาขัดแย้งกับราชาฮอลิก ยาวเนี่ยเป็นตำแหน่งผู้นำนะครับก็เทียบเท่าตำแหน่งเอิร์ลของแลกนานี่แหละครับยาวบอกต้องการที่ดินในปกครองของราชาฮอลิกและจะยกกองทัพมาบุกโจมตี ราชาฮอลิกต้องการให้แลกนาเป็นทูตไปเจรจากับยาวบอก และโดยชื่อเสียงอันโด่งดังของแลกนา เขาเชื่อมากว่าบอกเนี่ยจะต้องยอมฟัง ซึ่งแลกนาเนี่ยก็ตอบตกลงราชาไปครับ ตัดภาพไปทางอเทสแตนครับอเทสแตนเดินไปที่อาราม โหรตาบอดปากดำเนี่ยก็รอเขาอยู่แล้ว แล้วก็บอกให้อเทสแตนเข้าไปข้างใน ที่ด้านในนักบวชที่รออยู่แล้วเนี่ยก็เดินมาถามอเทสแตน ถามว่ามาเองด้วยความสมัครใจใช่หรือไม่ อเทสแตนตอบว่าใช่ นักบวชบอกว่าตอนแรกเขาเคยสงสัยในตัวของอเทสแตน เห็นว่าเป็นชาวคริสต์เคารพพระเจ้าแล้วก็พระเยซู นักบวชถามว่าตอนนี้อเทสแตนยังเคารพอยู่หรือไม่ อเทสแตนตอบว่าตอนนี้ไม่แล้ว นักบวชถามอีกจนครบ3ครั้ง ซึ่งอเทสแตนก็ตอบว่าไม่เคารพอีกแล้วทั้ง3ครั้งครับ นักบวชบอกว่างั้นก็ดี แล้วนักบวชถามต่อว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าถูกพามาที่นี่เพื่อเป็นเครื่องสังเวย ตัวอเทสแตนเองจริงๆก็เดาได้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่พอความตายมาอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆเนี่ยเขาก็เกิดหวั่นไหว เอื้อมมือไปจับกางเขนด้วยความเคยชิน นักบวชได้เห็นแบบนี้ก็เลยรู้ว่าอเทสแตนเนี่ยยังไม่ละทิ้งพระเจ้าครับ แล้วอเทสแตนเนี่ยก็วิ่งหนีออกไปจากอาราม โหรตาบอดปากดำและนักบวชเรียกทุกคนมารวมตัว แล้วก็แจ้งกับทุกคนครับว่าอเทสแตนเนี่ยไม่ใช่เครื่องสังเวยที่เทพเจ้าจะพอใจ อเทสแตนไม่ได้สมัครใจ แล้วก็ไม่ได้ศรัทธาต่อเทพโอดิน เขายังไม่ละทิ้งพระเจ้าเดิม แลกนาได้ยินเนี่ยก็มาแซวอเทสแตนครับว่าพระเจ้าของเจ้าเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทัน ซึ่งอเทสแตนเนี่ยก็มองกลับโดยไม่พอใจครับ โหรตาบอดปากดำพูดต่อว่าจะต้องมีคนอื่นในหมู่พวกเจ้ามาแทนที่อเทสแตนในวันพรุ่งนี้ ไม่เช่นนั้นเทพเจ้าจะพิโรธและลงโทษมนุษย์ทุกคน โฟกิพอได้ยินเนี่ยก็จะลุกอาสาทันทีเลยนะครับ แต่ว่าเฮลกาเมียของเขาก็ดึงเอาไว้ เธอขอร้องให้โฟกิอยู่กับเธอ ไวกิ้งหลายคนคิดไตร่ตรอง อาเน่ไวกิ้งตาเดียวตัดสินใจลุกขึ้น แต่ก็มีมือจากด้านหลังมากดเขาเอาไว้ คนที่กดอาเน่และลุกขึ้นแทนก็คือลีฟ ลีฟเป็นลูกชายของอีลิก เพื่อนของแลกนาที่โดนฆ่าตายมาในงานเลี้ยงตอนต้นเรื่องนะครับ และลีฟเนี่ยก็เป็นเพื่อนคนสำคัญของแลกนา ลีฟกล่าวกับทุกคนว่าขอให้เขาได้รับเกียรตินี้เถอะ ขอให้เขาได้เป็นเครื่องสังเวย เพื่อครอบครัวของเขา เพื่อพวกเจ้าทุกคน และที่สำคัญกว่านั้นก็เพื่อมนุษย์ทุกคนในโลกมิดการ์ดแห่งนี้ โหรยิ้มรับแล้วก็ก้มหัวเคารพ ส่วนคนที่เหลือก็ไม่พูดอะไรเลย และในวันต่อมาพิธีกรรมก็เริ่มต้นขึ้นครับ นักบวชนำของมีคมหลายชนิดมาที่แท่นพิธี สัตว์และมนุษย์ที่จะเป็นเครื่องสังเวยได้รับการทำความสะอาดร่างกายอย่างดี แล้วสัตว์แต่ละชนิดจำนวน 9 ตัวก็ถูกพามาฆ่าอย่างแท่นพิธี เลือดถูกรวมลงในภาชนะ แล้วจากนั้นก็ถึงคิวของมนุษย์ครับ มนุษย์ที่เป็นเครื่องสังเวยเดินมาที่แท่นพิธี แล้วก็นอนลงบนแท่นอย่างเต็มใจ ราชาฮอลิกรับดาบ รับหน้าที่เชือดคอมนุษย์เพื่อบูชายัญ พวกเขาเนี่ยก็โดนฆ่าไปทีละคนทีละคน จนถึงลีฟเป็นคนสุดท้าย พวกเพื่อนๆของเขาทุกคนยืนส่งด้วยความอาลัย อเทสแตนหลับตา เลือดของทั้งคนและสัตว์ถูกนำไปรวมกันในบ่อ ส่วนศพก็ถูกนำไปแขวนไว้ตามทาง เพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพเจ้า แล้วในเวลาต่อมาอีกหลายสัปดาห์แลกนากับบียอนผู้เป็นลูกชายและเพื่อนๆของแลกนาที่เป็นผู้ติดตามก็เดินทางไปยังกอตแลนด์เพื่อเป็นทูตตามคำขอของราชาฮอลิก พวกเขาเข้าพบยานบอก ซึ่งพอยานรู้ว่าเป็นคนจากราชาฮอลิกเนี่ยก็ไม่ให้การต้อนรับเลยนะครับแต่พอเขาได้รู้ว่าคนที่มาคือแลกนาลอตบอกไวกิ้งผู้โด่งดัง ผู้เดินทางไปพิชิตตะวันตกมาแล้วยานบอกได้ก็เปลี่ยนเป็นให้การต้อนรับอย่างดีเลยครับทั้งสองฝั่งนั่งกินข้าวแล้วก็คุยกัน ยานบอกว่าดินแดนที่เขาต้องการเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นของเขาตั้งแต่แรก เขาแค่จะไปทวงสิทธิ์ของเขาคืน และสาเหตุที่ที่ตรงนี้เป็นที่ต้องการนักหนาเนี่ยก็เพราะมันมีแร่มีค่าจำนวนมากให้สามารถขุดได้ แลกนาตอบว่าราชาฮอลิกไม่เห็นด้วยกับเรื่องสิทธิ์ของยาว แต่ว่าราชาฮอลิกเนี่ยก็ใจดีมีข้อเสนอมาให้ คือเขาจะขอเสนอซื้อที่ดินต่อจากยาว ขอให้ยาวบอกราคามา ยาวบอกว่าข้อเสนอนี้รับไม่ได้ ถ้าจะให้พอรับได้เนี่ยก็ต้องจ่ายเป็นค่าเช่าตลอด หรือไม่ก็แบ่งผลผลิตกัน แลกนาบอกกับยาวว่าราชาฮอลิกไม่ได้ให้สิทธิ์แลกนาในการตัดสินใจ มีแค่บอกว่าจะขอซื้อเพียงอย่างเดียว ซึ่งยาวก็ถามนะครับว่าส่งมาแต่ไม่ให้สิทธิ์ตัดสินใจเนี่ยมันจะส่งมาทำไม ยาวบอกให้แลกนาส่งคนไปถามราชาฮอลิกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมและระหว่างที่รอคำตอบจากราชา ก็ให้แลกนาไปเที่ยวเล่นในกอตแลนด์ก่อน ที่กอตแลนด์มีต้นไม้วิเศษต้นหนึ่งใบของมันไม่เคยเหี่ยวเฉา ว่ากันว่ามันคือต้นอิกดาซิลต้นไม้โลก แต่เขาก็มีข้อแม้ว่าระหว่างที่แลกนาเดินทางไปดูต้นไม้ เขาขอให้มีคนของแลกนาคนหนึ่งอยู่ที่นี่ แลกนาตอบตกลง โดยเขาจะส่งโฟกิไปหาราชาฮอลิก ส่วนคนที่เขาจะทิ้งไว้บ้านยาวก็คือลอนโลพี่ชายของเขา ลอนโลก็นั่งเซ็งที่โดนทิ้ง ส่วนฝั่งยาวเนี่ยก็นั่งมองแบบไม่พูดอะไร แลกนากับลูกชายและก็พวกที่เหลือออกเดินทางไปดูต้นไม้โลก ส่วนยาวก็ให้การต้อนรับลอนโลเป็นอย่างดี แล้วยาวก็เล่าเรื่องของตัวเขาเองให้ลอนโลฟัง ยาวเคยมีน้องชายที่เขารักมาก สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าในวันที่ยาวได้รับตำแหน่งต่อจากพ่อ น้องชายแท้ๆของเขากลับวางยาพิษฆ่ายาวแล้วก็คนสนิทของยาวทั้งหมด ยาวสามารถรอดมาได้ในวันนั้น เพราะเมียของยาวเนี่ยหยิบแก้วของยาวไปกินแทน และในวันนั้นยาวก็ได้เห็นเมียและคนสนิทของเขาต้องตายอย่างทรมาน ซึ่งเมื่อยาวสืบจนรู้ว่าน้องชายเป็นคนทำเขาก็จับน้องเผาทั้งเป็น ยาวบอกกับลอนโลว่านี่คือความรักระหว่างพี่น้องที่เขารู้จัก ลอนโลบอกว่าแลกนาไม่มีทางทำแบบนั้น ยาวตอบว่าใช่ แลกนาเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และเขาเองก็คิดว่าลอนโลเนี่ยเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แต่น่าแปลกที่เขากลับไม่เคยได้ยินชื่อของลอนโลเลย ลอนโลจึงได้กลับมาคิดทบทวนอีกครั้งครับ เรื่องที่เขาต้องคอยอยู่ใต้เงาของน้องชายมาตลอด ทางฝั่งแลกนาที่เดินทางไปยังต้นไม้โลกก็แวะพักระหว่างทางครับ เพื่อนของแลกนาสองคนอาเน่กับทอสเตนก็แยกออกไปจับปลามาปิ้งกิน และพวกเขาก็ได้เจอสาวสวยแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ที่น้ำตก พวกเขาแอบดูกัน แต่ก็โดนนักรบหญิงผู้ติดตามของสาวคนนั้นจับได้ สาวสวยต่อว่าทั้งสองคนที่มาแอบดูเธออาบน้ำแต่เมื่อเธอได้รู้ว่าคนพวกนี้เป็นคนของแลกนาลอตบอกวีรบุรุษไวกิ้งชื่อดัง เธอก็เลยยอมความไม่เอาเรื่องครับ แต่ว่าแลกนาจะต้องกล่าวคำขอโทษเธอด้วยตัวเอง เพื่อนของแลกนาจึงกลับไปหาแลกนาและก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งแลกนาได้ฟังก็งงครับว่าเพื่อนแอบไปดูผู้หญิงอาบน้ำแล้วทำไมเขาต้องมาซวยด้วย แต่เขาก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นบททดสอบจากเทพเจ้า และเมื่อแลกนาได้ยินว่าเป็นสาวสวยก็เกิดสนใจครับ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยสนใจในสติปัญญาของเธอมากกว่า แลกนาจึงฝากเพื่อนกลับไปบอกว่าเขาจะยอมกล่าวคำขอโทษเธอ แต่ว่าเธอต้องมาหาเขาทั้งที่เปลือยกายและก็ไม่เปลือยกาย ไม่หิวแต่ก็ไม่อิ่ม มาโดยไม่มีผู้ติดตาม แต่ก็ไม่ได้มาโดยลำพัง และเมื่อสาวสวยได้รับคำท้า เธอก็มาหาแลกนาโดยสวมตาข่ายเป็นเครื่องนุ่งห่มกัดแอปเปิลเดินมาด้วย แล้วก็จูงหมามาเป็นเพื่อน แลกนาได้เห็นก็ประทับใจเลยนะครับ ทั้งความสวยและก็สติปัญญา แลกนากล่าวคำขอโทษเธอที่ผู้ติดตามของเขาไปแอบดูเธออาบน้ำสาวสวยยอมรับคำขอโทษ และเธอก็แนะนำตัวว่าเธอคือเจ้าหญิงแอสล็อก เธอเป็นลูกของซิเกิร์ดวีรบุรุษในตำนานผู้ปราบมังกร กับบรูนฮิลวีรสตรีวาคิลี่ ซึ่งพ่อและแม่ของเธอก็ตายไปนานแล้วก่อนที่เธอจะจำความได้ ทั้งคู่ประทับใจในกันและกันแอสล็อกและผู้ติดตามของเธอจึงร่วมเดินทางไปเที่ยวต้นไม้โลกกับแลกนาด้วย พวกเขาเดินทางไปถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และก็ได้ชื่นชมความยิ่งใหญ่ของมันกัน ส่วนทางด้านโฟกิก็เดินทางไปถึงเมืองของราชาฮอลิกที่เดนมาร์กนะครับ เขาแจ้งเรื่องที่ยาวบอกไม่ยอมขายที่ดินที่มีปัญหา แต่ว่าอยากทำข้อตกลงแทน ราชาฮอลิกตอบโฟกิว่าจะไม่มีข้อตกลงอื่น ให้แลกนาไปหาทางจัดการเอาเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็ฝากโฟกิไปเตือนแลกนาครับว่ายังมีคนอื่นอีกมากที่สามารถทำงานนี้แทนแลกนาได้ โฟกิได้ฟังก็สงสัยว่าถ้าคิดอยู่แล้วว่าไม่สำเร็จ ราชาส่งแลกนาไปทำไมกันแต่แรก ซึ่งในระหว่างนี้ที่เมืองคาเทกัดก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับ เกิดโรคระบาดที่ร้ายแรงมาก มีคนล้มป่วยและก็ตายมากมาย แล้วก็ท่าพยายามดูแลทุกคนอย่างสุดความสามารถอเทสแตนป่วยหนักแต่ก็ยังรอดมาได้ แต่ก็มีคนมากมายที่ต้องตายไป ซึ่งทีลีลูกสาวของซิกกี้ และกิลดาลูกสาวของลาเกอธากับแลกนาก็ป่วยจนเสียชีวิตไปด้วยครับ ตัดภาพกลับมาทางแลกนาที่ยังพักอยู่ที่ต้นไม้โลก ความสัมพันธ์ระหว่างแลกนากับแอสล็อกนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และในคืนหนึ่งระหว่างที่ทุกคนนอนหลับแอสล็อกกับแลกนาเนี่ยก็แอบโจ๊ะพรึมๆกัน ซึ่งในห้องนอนเนี่ยคนก็นอนกันอย่างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าคนอื่นหลับหมดไม่มีใครรู้เรื่อง แต่ว่าบิยอนลูกชายของแลกนาเนี่ยตื่นขึ้นมาพอดี ก็ได้เห็นคาตาว่าพ่อนอกใจแม่ เช้าวันถัดมาบิยอนก็มาด่าพ่อเรื่องเมื่อคืน บิยอนขอให้พ่อสาบานว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก แลกนาบอกกับบิยอนครับว่าเขารักลาเกอธาและเขาก็ขอสัญญาว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก และในคืนนั้นแอสล็อกก็แอบย่องมาหาแลกนาอีกครั้งครับ เธอพยายามจะโจ๊ะพลึมๆกับแลกนาให้ได้ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงแลกนาก็ปฏิเสธครับ แล้วก็บอกให้เธอกลับไป บิยอนที่แอบดูอยู่ก็ดีใจที่พ่อรักษาสัญญา แต่ในเช้าวันต่อมาแอสล็อกก็มาบอกกับแลกนาว่าตอนนี้เธอตั้งท้องลูกของแลกนา แลกนาพอได้ยินก็ล้มตัวลงนอนเลยนะครับ คิดไม่ออกว่าจะเอาไงต่อดี แลกนาเดินทางกลับมาถึงกอตแลนด์ โฟกิที่กลับมาถึงก็บอกกับยาวแล้วก็ทุกคน ว่าราชาฮอลิกจะไม่ทำการเจรจา ถ้าไม่ขายก็ยกทัพมา ยาวบอกกับแลกนา ดูเหมือนว่าภารกิจของแลกนาจะล้มเหลวแล้ว แล้วยาวก็บอกให้แลกนาและพวกเนี่ยเดินทางออกจากที่นี่ทันทีในวันพรุ่งนี้ ยกเว้นว่าจะมีใครเลิกรับใช้ราชาฮอลิก และเปลี่ยนมารับใช้เขาแทน ซึ่งระหว่างที่ยาวพูดอยู่เนี่ยแลกนาก็นั่งจ้องหน้าลอนโลอยู่ตลอดเลยนะครับ เขานึกสงสัยว่าพี่ชายจะเอายังไง และในคืนนั้นแลกนาที่คิดตัดสินใจอยู่นาน ก็ตัดสินใจไปหาแอสล็อกที่ห้องครับ ลูกชายคือสิ่งที่เขาต้องการที่สุด ส่วนทางยาวบอกก็มาคุยกับลอนโล เขาบอกว่าแลกนาคงไม่เลือกอยู่ข้างเขาอยู่แล้ว แต่ว่าตัวลอนโลเองจะเอายังไง ยานบอกลอนโลว่านี่คือโอกาสที่ดีที่จะกำจัดน้องชาย และก็สั่งสมชื่อเสียงของตัวเอง ลอนโลนิ่งคิดอยู่นาน และสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตอบตกลงครับ ตกลงที่จะร่วมกับยาวสู้กับน้องชายของตัวเอง ก็จบแล้วนะครับกับซีรีส์ Viking ซีซั่น1ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็ยังแค่เริ่มต้นนะครับยังมีอีกไกลเลย ถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน Viking ซีซั่น2ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ